ราคาผักล่าสุดวันนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มะรุมปอกเปลือก วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะรุมไม่ปอกเปลือก วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ยอดมะขามอ่อน วันนี้ สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งใบ วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวแต่งผล วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียว วันนี้ แปด บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ เก้า บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ สี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกง วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุย วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลี วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทย วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่าย วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นช่ายฝรั่ง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายขาว วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกสวนหอม วันนี้ สอง ร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง วันนี้ สี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้ สามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม พริกพริกชี้ฟ้าแดง วันนี้ สี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดง วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก วันนี้ สี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเหลือง วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตา วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวาน วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม บวบงู วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม บวบหอม วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม วันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ชะอม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อน วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่ วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะระจีน วันนี้ สี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดคั่ว วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดคั่ว วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสดิ้ง วันนี้ สามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดง วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ วันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ วันนี้ แปด บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลาง วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อน วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม แตงร้าน วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนวันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนวันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้ สามร้อย บาทต่อมัด ดอกสลิดวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าวันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลังวันนี้ เจ็ด บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอกวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียววันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุกวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทยวันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กวันนี้ สี่บาทสามสิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลางวันนี้ หกบาทสิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้ เจ็ดบาทสิบสตางค์ต่อลูก เห็ดกระด้างวันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาววันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าวันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวงวันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์กลางวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทองวันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็กวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้ ห้าสิบหก บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ